และที่นี่ก็คือมัสยิดวาดีนฮุสเซนจังหวัดนราธิวาสมัสยิดแห่งนี้เนี่ยก็เป็นมัสยิดเก่าแก่ ของจังหวัดนราธิวาสเพราะว่าเป็นมัสยิดที่ได้ชื่อว่ามัสยิด300 ปี ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามเป็นมัสยิดไม้ เรามาดูกันช่วงนี้ก็เราก็มากันที่ มัสยิดแห่งนี้ก็ตอนนี้เรากำลังมาในช่วงละหมาด การละหมาดวันศุกร์ จะเห็นได้ว่าเป็นมัสยิดที่ มีความสวยงาม ด้วยศิลปะไม้มุสลิม
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
คนที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเขาจะพูดภาษายาวีกัน
الرحمن
นี่ดูความงามเป็นมัสยิดไม้ที่สร้างอยู่บน
إياك نعبد وإياك نستعين.
ฐาน สวยงามจริงๆ